ว่าบาดแผลนี่นะมันก็ปกติมันก็บ่ได้มีพยาธิแทรกซ้อนหยังถือว่าระบบ ทุกสิ่งอย่างหั้นนะถือว่า เป็น อันที่ ดีขึ้นว่าซั่นซะ
ไปถามแม่เพิ่นก็ เมื่อคืนว่าบ่นอนว่ะ
บ่นอน มัน
ไหนก็บ่นอนเบิดคืนเลยว่ะ
ก็ มันเป็นคนนอนยากอยู่แต่ใดนะแต่มันอยู่บ้านก็คือกันคันบางมื้อก็
ทางมันสรุปตัดยอด3มื้อแล้วเนาะตัวเนาะ
แม่น
ตั้งแต่มื้อ ออกจากห้อง ICU เนาะเพิ่นก็มาตัด เมื่อวานนี้เนาะเป็นตอนแรกแหละ เฮาไปจ่าย ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ 15,417 บาท
75
75 สตางค์เนาะ จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ อยู่โรงพยาบาลคือเก่าเนาะ อยู่กับเฮาสองคน
ประตูกับหลาน
ประตูกับหลานนี่พี่น้องว่ายัง เบิ่งบ่
ยังประตูกับหลานสองคนเด้อโอ้นี่
เพิ่นว่าหยังก็ ถ้า ดูไม่ออกเนี่ยบอกว่าเป็นพ่อกับลูกว่าซั่น <laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ น้องเมฆก็ประตูคือเก่าเนาะ
สบายด
กราบสีบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย ครับมื้อนี้เฮาสองคนก็กำลังเข้ามาในโรงพยาบาลเนาะกำลังสิไป เยี่ยมทางหลานวันไส้เนาะตู่เนาะ คือเก่าหั่นแหละเนาะ
เป็น
ในตอนเช้า ใกล้เที่ยงแล้วเนาะตู่
ที่
เ
27บ่มื้อนี้
ป็นวันที่27ตรงกับวันจันทร์เนาะตู่เนาะ
แม่น
3มื้อแล้วที่ เฮารายงานพี่รายงานน้องเนาะ แทนบ่เตียงเพิ่นเนาะ ไปตู่ คนก็สิหลายๆแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามันเป็น วันราชการวันจันทร์ เพิ่นก็เข้าการคนหลายหลาย ไปไปตู่ไป หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมัน ลมแห้ง โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเข้าไปเยี่ยมหลานก่อนแล้วก็สิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะตู่เนาะ
แม่
ขอตัวเข้าไปข้างในเพราะว่ามันถ่ายบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยว้าว
มีลมเลยไหม
ลมแท้ลมว่าเนาะ ลมเย็นจ่อยๆอยู่พอดีว่าเฮาก็ กำลังลงมาแต่เยี่ยม หลานเนาะหลานวันไส้ตุ เป็นมื้อที่3เนาะที่ว่า เฮาอัปเดตหลังจากที่ว่าบ่เตียงเพิ่นเนาะกลับบ้าน
แม่
ก็สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าเนาะอัปเดต อาการของหลาน ให้พ่อตู่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะมื้อนี้ ว่าหลานเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย
เนาะ สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะแล้วก็ทั้ง
โอ้ย
ภายในและก็ต่างประเทศ มื้อนี้พ่อตู้สิมาเล่า เหตุการณ์ที่ว่า เล่า
อาการเนาะ
อาการของหลานวันชัย นี่ ถือว่า ปกติแล้วก็บ่มีอาการหยัง ถือว่ายังเป็น อยู่แบบเก่าอยู่นะ ยังบ่มีอาการว่า สิ ค่อยพอมันการลดผ่อนลง ถือว่าบาดแผลนี่นะมันก็ปกติมันก็บ่ได้มีพยาธิแทรกซ้อนหยังถือว่าระบบ สิ่งอย่างหั้นนะถือว่า เป็น อันที่ ดีขึ้นว่าซั่นซะ
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ดีขึ้น บ่มีหยัง
ก็ยังรอท่าบาดแผลแหละ
นอกจากบาดแผลซื่อๆเพิ่นก็มา เช้านี่เพิ่นก็เข้ามาเปลี่ยน บ่อน เตียงนอนเปลี่ยน ผ้าปูหมอนปูหยังก็ถือว่า บ่ได้มีการหยังหั้นนะ
เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งแผลเนาะ
แม่น อันนี้ขึ้นไปตอนเช้าก็พอดีพวก
โดย
แพทย์เพิ่นขึ้นมาบ่ก็อันนี้ก็เห็นเพิ่นหลายคนอยู่ในเตียงนั่นแหละก็บ่ได้เข้าไปเพิ่นเป็นหน้าที่ของแพทย์หมอเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้เข้าไป รบกวนเวลาเพิ่นทำงานนั่นนะ
โดย
ก็นี่แหละ แล้วเข้าไปถาม แม่วันชัยว่าเป็นจั่งใดอาการของ ลูกนะ แพทย์เพิ่นก็บ่ได้เล่าอาการให้หยังก็คือสิปกติหั้นนะ
โดย
สิมาแจ้งพี่น้อง ทุกคนให้ทราบ
อาการสำหรับมื้อนี้ก็มีประมาณนั้นเนาะ
สำหรับ แม่น
เพิ่นก็โอเคดีอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสำคัญตัวบาดแผลนี่แหละ น่าจะรอถ้าบาดแผลมัน ดีขึ้น เนาะเพราะมันก็แห้งหลายแล้ว แต่มันเป็นบาดแผลใหญ่ บาดแผลใหญ่แห้ง ก็เพิ่นสิ ดีแบบปกตินี่ก็ โดนเติมเนาะ
แม่
เนาะ
ครับ แต่ว่าห้องจากห้อง ICU นี่ก็เป็น4คืน5คืนเนาะ
ICU บ่
เอาออกแต่ห้อง ICU
โอ้ ประมาณ3คืนเนาะ4บ่
4
4คืนเนาะ ออกจากห้อง
ออก
ICU แล้วมาอยู่ห้องพักฟื้น
แต่วันพฤหัสเนี่ย
ห้องแพทย์ติดตามนะพี่น้อง3-4 คืน
2 คืน มาอยู่ห้อง3งองูนี่ก็2คืนแล้ว
โดย
เป็น4คืน
ออกจากห้อง ICU ก็4คืนแล้ว ก็ ค่อยดีไปเนาะ
อ๋อ
ใช้เวลาอยู่ ก็ยังบ่ทันรู้ว่ามื้อใด เพิ่นสิให้ออกอยู่เนาะก็ยังติดตามไปเรื่อยๆ แต่ก็บ่ง่ายปานใดเนาะตามเฮาเบิ่ง แต่มื้อนี้ก็แข็งแรงหลายถามแม่เพิ่นก็ เมื่อคืนว่าบ่นอนว่ะ
บ่นอน มัน
ใดก็บ่นอนเบิดคืนเลยว่ะ
ก็ มันเป็นคนนอนยากอยู่แต่ใดนะแต่มันอยู่บ้านก็คือกันคันบางมื้อก็ มัน คันเว้าประชาพื้นบ้านเฮาเนาะคันช่วงๆว่าวันพระนี่นะ
โดย
มันก็บ่ค่อยอยากนอน
โอ
เป็นวันพระแหละเนาะวันศีลวันหยังบ้านเฮาเว้า
้ หลับๆตื่นๆอยู่
มันเป็นเด็กดื้อแบบนอนยาก
มากลางเว้นก็ว่ายังบ่นอนอยู่ว่ะ <laughs> เป็นแนวใดเนาะ แต่ก็ดีเนาะบ่ให้เพิ่นว่า
เพราะว่าบ่
มื้อนี้บ่ให้มีแต่เวลาแพทย์เพิ่น มาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยังให้ มาทำแผลนะก็ให้อยู่ นั่นก็บ่ให้ ก็หยอกก็ลิ้นกับแม่เพิ่นแหละเนาะ ปกติเบิดแล้วต่างแต่ว่าจะรอท่าให้ บาดแผลน่าจะรอท่าให้บาดแผลมัน ยุบแล้วเพิ่นสิตัดอิหยังเนาะ
สิแม่น
น่าจะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แจ้งว่ามื้อใด ແລ້ວກໍພໍດີມື້ວານນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍຕັດຍອດຊ່ວງແລງໆເນາະ ເຮົາກໍຊິອັດຄລິບ ແຕ່ວ່າມັນກໍຄ່ຳເນາະ ດຽວເຮົາກໍຊິມາອ່ານ ມາເລົ່າສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງຟັງເນາະ ສະຫຼຸບຕັດຍອດ 3 ມື້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ອອກຈາກຫ້ອງ ICU ເນາະ ເພິ່ນກໍມາຕັດມື້ວານນີ້ເນາະ ເປັນຕອນແລງແລ້ວ ເຮົາໄປຈ່າຍເນາະ ມີລາຍການທີ່ວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເນາະ ດຽວຊິມາອ່ານສູ່ພີ່ສູ່ນ້ອງຟັງ. ອ່ານໄດ້ບໍ່ຕູ້?
ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ກໍບໍ່ລະອຽດນະ.
ອໍ
ໄດ້ບາງ
ດຽວຊິອ່ານລາຍລະອຽດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຟັງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມີ 12 ລາຍການເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍລວມຍອດມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິອ່ານລາຍລະອຽດແລ້ວຈັ່ງຊິບອກຍອດທັງໝົດ. ມີຄ່າຫ້ອງ ແລະ ອາຫານສ່ວນເກີນເນາະ ຄ່າຫ້ອງ ແລະ ອາຫານນີ້ ຄ່າຫ້ອງວິກິດ ICU ແລະ ຫ້ອງອາຫານກໍໜ້າຈະແມ່ນຫ້ອງທີ່ອອກມາຈາກຫ້ອງ ICU ເນາະ.
ແມ່ນ.
1,000 ບາດເນາະ. ແລ້ວກະຄ່າຫ້ອງວິກິດ ICU ແລ້ວກະຄ່າອາຫານນັ້ນກະ 600 ບາດເນາະ. ແລະ ອັນທີສາມກໍຄືຄ່າຢາ ແລະ ອາຫານທາງເສັ້ນເລືອດເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ທາງສາຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ 230 ບາດ 75 ສະຕາງ. ແລ້ວກໍມີຢາໃນບັນຊີຢາຫຼັກແຫ່ງຊາດ 552 ບາດ. ແລ້ວກໍຄ່າເວດສະພັນທີ່ມີໃຊ້ຢາເນາະ 1,000 ກັບ 23 ບາດ 23 ບາດ. ແລ້ວກໍຄ່າຕວດວິນິດໄສທາງເທັກນິກການແພດ ແລະ ພະຍາດວິທະຍາເນາະ.
1,000
ນີ້ບໍ່ 1,023 ບາດ. ແລ້ວກໍຕໍ່ມາຄືຄ່າອຸປະກອນຂອງໃຊ້ ແລະ ເຄື່ອງມືທາງການແພດ ຕົວນີ້
ພັນ
8,064 ບາດ.
แล้วก็ ทำหัตถการและ วิสัญชนี อันนี้เราก็บ่ฮู้ความหมายเนาะตุ216 บาท แล้วต่อมาค่าบริการทางพยาบาลนี่เป็นค่า พยาบาลเพิ่น 3,732 บาทพี่น้องเอ้ย อัน อาจจะผิดถูกแน่เนาะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง บ่คล่องปานใดเนาะตู้เนาะ
แม่
บัดนี้แหละพอดีรวมยอดทั้งหมดเนาะเอาจ่ายไปเมื่อวานนี้เนาะตู้เนาะ รวมทั้งหมดพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันสิปีนเนาะ 15,417 บาท
75
75 สตางค์เนาะ 15,417 บาท 75 สตางค์ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า ออกจากห้อง ICU เนาะก็ 3 มื้อ 15,000 กว่าบาท จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็เฮาก็แจ้งเพิ่นก็แจ้งยอด ตัดยอดทุกๆ3 วันนั่นแหละเนาะ จ่ายเป็นที่เรียบร้อยเนาะตู้เก็บไว้ ดีๆเนาะ ก็มีประมาณนั้นแหละพี่น้องแต่ละมื้อเฮาก็มีแต่ รอท่าแล้วก็เข้าเยี่ยมเนาะตู้เนาะ
แม่น รอถ้าเขาไปเยี่ยมเท่านั้นแหละมันก็
ก็มีแต่รอท่าว่าแพทย์หมอเพิ่นสิแจ้งหยัง ตื่ม เนาะ อยู่โรงพยาบาลคือเก่ามื้อนี้ก็ เป็นจะได้ตุมื้อนี้ คือได้ยินว่าบ่ค่อยสบายปานใดมื้อวาน
ก็วานแล้วเมื่อ <laughs> กลับเมื่อห้องตอนแรกวานนี้ก็เนาะ มันก็จักใดๆสิปวดหัวแน่ก็เลยเป็นอ้วก นอนกินยา
เป็นไข้เนาะ
ทิฟฟี่2 เม็ดก็นอนพักผ่อน
โดย
เมื่อมากก็คือว่ามันก็ปกติแหละ มันก็ เหือออกมันยังออกแล้วก็ คือว่าสบายลงแล้วมื้อนี้
เพราะว่าเราอยู่แต่โรงพยาบาลหลายเนาะตุ
แม่นอากาศเปลี่ยนนำบ่ทันคันเว้าแหละปรับอากาศบ่ทัน
มัน ก็มี
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมมันแออัดมันมี
เฮาก็
เชื้อโรคหลายเนาะ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍໃສ່ແມສຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນກໍຫຼີກ ລ່ຽງບໍ່ໄດ້
มัน หลีกเลี่ยงบ่เลยเนาะมันคือแล้วมันวูดร้อนวูดหนาวอยู่คือจังซี่เนาะวานนี่มันแดดมื้อนี้มันมีลมมีหนาวหั่นนะมัน
ก็ โดย แม่น
ปรับเจ้า มันบ่ทัน กับความ ภูมิอากาศ
โดย
จักสิว่าแนวใดเนาะมันก็
มีแต่
บาดร้อนบาดเย็นคือว่า
มื้อนี้ก็เปลี่ยนเป็นอากาศหนาวพี่น้องลมวอยๆอยู่เนาะ อากาศหนาว
มัน
บ่ค่อยปกติปานใด
ยินยายเฒ่าว่านเนี่ยโทรมาแต่บ้านว่าโอ้ลม
โอ
แห้งอยู่กับ้บ้านนะ
ทางบ้านแฮ่งเย็นเนาะ
โอ้ ลมจนว่าบ่เห็นนี่สังว่ะอู้ว่าทางบัดทาง
โดย
ถนนงามเนาะมีแต่ฝุ่น <laughs> ควันกุบกุบนะ
มีแต่ทางฝุ่นและทางบ้านเนาะ
มันแบบ โจรบ่เห็นนี่สังว่ะ
โดย
จัก งาไม้งาตอกหักตึก
โดยแล้วก็อันน่ะมีมื้อวานนี้เนาะตัวเฮาไปซื้อแพมเพิร์สเพิ่นก็ ถามมาหลายเนาะว่า มันมีบ่มันได้บ่เนาะ ก็คือมันบ่มีนะพี่น้อง
มัน
มันโตติดเอาเนาะสำหรับ เด็กที่ว่า
พอดีกระเทินเนาะ
อายุปีกว่ามันบ่มีเนาะ แม่น
หายากกันใหญ่ก็มีกัดน้อย
แม่น น้อยก็มี
ส่ำนั้นน้อยพัดมีนะ
คนใหญ่ก็มี
มันเลย
บัดนี่มันมีแต่ตัวสวมเนาะ พี่น้องว่าให้เอาตัวสวม เลยเพิ่นว่า บัดนี้แต่ตัวสวมน่ะมันขาเบื้องหนึ่งของน้องเนาะอันนี้ ขออนุญาตสิบอกพี่น้อง มัน เพิ่นผ่านะเพิ่นผ่าตัดเนาะแล้วก็มี
ฟ้า แต่แล้วก็เอา
มันมีผ้าพันแผลพันไว้แล้วก็มีสายนะพี่น้อง สายที่เพิ่นใส่นั่นแหละ แล้วมันสวมขึ้นบ่ได้บัดนี้ ขาหนึ่งสวมบ่ขึ้นเนาะก็เลยว่าอยากหาตัวติดหัดเนาะเราก็ไปหาซื้อแต่ว่ามันก็บ่มี ก็ แต่ก็ ฉีกขาหนึ่งเนาะแหกขาหนึ่ง
แม่น
ขึ้นมาแอวแล้วก็ ติดเอาพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้อยู่
คันแม่นว่าคนมันมักติงก็สิบ่ได้แล้วก็มาแปะไว้ซื่อๆนะของ
แม่นแม่น
ส่วนการว่าเอาเต็งไว้ซื่อๆ
แม่นเพราะว่า เฮาไปหาซื้อแล้วมันบ่มีในโรงพยาบาล นี่ก็มีห้างพี่น้องเอ้ยมีห้างใหญ่แต่เฮาก็เข้าไปถามเพิ่นเพิ่นก็แนะนำไปซื้ออยู่พุ่นอยู่พี้แล้วเฮาก็ไปมันบ่มีหรือว่ามันอาจสิมีแต่มันก็สิมีอยู่ห้าง
การ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ใหญ่โดยแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
บ่ฮู้ทางไปบ่อนซื้อ ว่ามัน
แต่โลตัสเฮาก็ไปแล้ว
เขาเอามาแทนที่จะมาอยู่นี่มันก็แทนที่สิไล่อายุเนาะ
โดย
มันเลยเอาแต่ใหญ่หาแรกเกิดโลด
แม่น แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ใส่ตัวสวมแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็
คน ก็บ่เป็นหยังเพราะ
เฮาก็ดัดแก้เอาก็คือแหกขาหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มาติดใส่อยู่แอวนี่แหกขาหนึ่งเอาเพราะมันคาสายเพิ่นใส่ยานะ ที่ขาน้องเพิ่นผ่าตัด เนาะ ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ
ถือว่าแก้ฉุกเฉินนะ
ก็สิมีประมาณนั้นแหละเนาะตุเนาะ มา อยู่โรงพยาบาลนี่แหละ ถ้าแพทย์ถ้าหมอเพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็ เพิ่นมา เพิ่นโทรบอกเฮาก็ขึ้นไปเนาะแม่เพิ่น ว่าจั่งใดเฮาก็ขึ้นไปช่วยเนาะตุเนาะ
แม่น
ตุก็ขึ้นไปเปลี่ยนแม่เพิ่นอยู่ เวลาเข้าห้องน้ำห้องหยังเนาะ
11 โมง เดี๋ยว12โมงสิขึ้นไปเปลี่ยนแม่
ไปซื้อของกินของยานั่นแหละ
ซื้อน้ำซื้อหยังขึ้นให้
โดย ก็ยังคือเก่า
เช้านี้ก็จ่ายค่าห้องไป
โอ้ จ่ายเท่านั้นตุเฮาก็บ่ได้ จ่ายจักมื้อ
จ่ายสองเมื่อ
สองคืน
สองคืนบ่มันสองห้องเลย
แม่นๆสองห้องจ่ายจักคืน
700ผมก็บ่รู้
จ่ายคืนหนึ่งแล้วคัน700
บ่ จ่ายสองห้อง
จ่ายจะจ่ายเท่านั้น
700ไป
คืนละ
คืนละ300
390 บาท
ถามเพิ่นว่า
600 กับฟรี
จ่ายสองห้องบ่ แม่น
แม่นน่าจะจ่ายคืนมื้อแลงเนาะ
อัน เพิ่นก็ถอน
จ่ายค่าห้องพี่น้องเอ้ย ประตูเพิ่นจ่ายก็จ่ายอีกคืนหนึ่งก็
ก็
สองห้องกับ
มันจ่ายมื้อต่อมื้อบ่หรือใดๆก็บ่ฮู้นะมื้ออื่นเราก็จ่าย
700 แม่นแม่นจ่ายมื้อต่อมื้อก็ได้หรือสิจ่ายเป็น อันนี้เลยก็ได้ตุ
อ๋อบ่เป็นหยัง
มื้ออื่นยังจ่ายเพิ่มก็ได้เนาะ
ถือว่ามื้ออื่นก็จ่าย จ่ายมื้อต่อมื้อเอาเฮาบ่ฮู้ว่าแบบจ่ายนะถือว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ถามเพิ่นว่าค่าห้องมันสองห้อง เพิ่นว่าเท่านั้นเท่านี้นะตู้ก็จ่ายไปเท่านั้น
โดย มีแต่มื้ออื่นเราก็จ่ายอีก
ก็บ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นเราก็จ่ายไปเรื่อยๆจ่ายเป็นวัน
โอเค
คืนต่อคืนเอา
โดย
แต่เก่ามีแต่บ่าวเพิ่นเนาะเป็นผู้จ่ายค่าห้องเฮาก็บ่ฮู้
โดย
ว่าสิจ่ายแบบใดก็เพิ่นก็แนะนำอยู่แต่ว่ามันความจำของประตูนี่แหละ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นก็จ่ายเพิ่มก็ได้ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะสิได้กลับก็มีแต่หาจ่ายเป็นมื้อไปก็ได้
ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใด จ่ายเป็นมื้อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ สิมีประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอัปเดตเนาะรายละเอียด ต่างๆเกี่ยวกับ น้องวันชัยเฮาเนาะ ก็ ຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ຝາກໃຫ້ຕູ້ຂອບອົກຂອບໃຈທັງພີ່ທັງນ້ອງເຮົາຄືເກົ່າເດີ.
ນີ້ກໍປະຕູບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ຊິຝາກຂອບອົກຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ FC ຫຼືວ່າຢູທູບທຸກທ່ານເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານທີ່ລໍຄອຍຫຼານວັນໄຊ ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນທີ່ດີ ແລະ ຖືວ່າອາການແຜ ຫຼື ທຸກສິ່ງຢ່າງກໍປົກກະຕິໝົດແລ້ວ ແຕ່ລໍວັນແພດອອກ ອອກກໍອາການປົກກະຕິໄປເລື້ອຍໆນະ ບາດແຜກໍແຫ້ງແລ້ວ ໂລກແຊກຊ້ອນກໍບໍ່ມີ ສະເພາະມື້ນີ້ເນາະ ກໍມີເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງ ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທີ່ຊ່ອຍຫຼານວັນໄຊ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ມີອາຍຸໝັ້ນຍືນ ຂໍໃຫ້
ສາທຸເນາະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຊິຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທ້າຍສຸດນີ້ກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ຄວາມສຸກ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງເດີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງຫຼາຍທັງປວງເນາະ ລ່ຳລວຍຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ. ຂໍເຮົາທັງສອງຄົນກໍຊິຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.